เจริญพรสาธุชนทุกท่าน วันนี้จะมา กล่าวถึงเรื่อง ความสำคัญของสติและปัญญา ต่อการศึกษาสัมมาปฏิบัติ เรื่องนี้ เป็น เรื่องที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสพยากรณ์ปัญหาที่อชิตมานพ ซึ่งเป็นศิษย์คนแรก ในบรรดาศิษย์16 คนของพราหมณ์พราวลี ที่ ได้ทูลถาม ปัญหา กับ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งมีปรากฏอยู่ใน อชิตปัญหาที่1 ขุททกนิกายสุตตนิบาตพระไตรปิฎกเล่มที่ 25 ขอ นำความในพระไตรปิฎก ที่อชิต มานพได้ทูลถาม และอัญเชิญพระพุทธพจน์ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสพยากรณ์ปัญหานี้ไว้ อชิตมานพ ได้ ทูลถามปัญหาว่า โลกคือหมู่สัตว์อันอะไรหุ้มห่อไว้ โลกย่อมไม่แจ่มแจ้งเพราะอะไร พระองค์ตรัสอะไรว่าเป็นเครื่องฉาบทาโลกไว้ อะไรเป็นภัยใหญ่ของโลกนั้น แต่ใน ปัญหานี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสพยากรณ์ไว้ว่า อชิตะ โลกอันอวิชชาหุ้มห่อไว้ โลกไม่แจ่มแจ้งเพราะความตระหนี่ เรากล่าวตัณหาว่าเป็นเครื่องฉาบทาโลกไว้ ทุกข์เป็นภัยใหญ่ของโลกนั้น เรามา วิเคราะห์ ปัญหาและ คำพยากรณ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ก่อนว่า พระเจ้าทรงพยากรณ์ว่า โลกอันอวิชชา ห่อหุ้มไว้ อวิชชานี่คือความไม่รู้ นะฮะ ใน คัมภีร์ทางพุทธศาสนา ก็ได้แสดงอวิชชาไว้8ลักษณะ คือไม่รู้อดีต เช่นว่าอดีตชาติก่อนๆเคยเวียนว่ายตายเกิดอย่างไร แล้วก็ข้อที่2ไม่รู้อนาคต คือไม่รู้ว่า จะ ดับขันธ์ เมื่อไหร่ ดับขันธ์แล้วไปเกิดในภพภูมิไหน นี่ไม่รู้ เพราะอวิชชาห่อหุ้ม 3ไม่รู้ทั้งอดีตและทั้งอนาคต หรือจะพูดให้เข้าใจง่ายว่าไม่รู้ผลแห่งกรรม ข้อ4 5 6 7นี่คือไม่รู้อริยสัจ4คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคตามที่เป็นจริง และข้อที่8ไม่รู้ปฏิจจสมุปบาท นี่ละอวิชชาเนี่ย นะฮะ หุ้มห่อสัตว์โลกเอาไว้ นะ และ โลกไม่แจ่มแจ้งเพราะความตระหนี่ ความตระหนี่เนี่ย ถ้าพูดภาษา ทั่วไปก็คือความขี้เหนียว พอถูกความขี้เหนียว ครอบงำไว้ มันก็จิตใจมันก็ขุ่นมัว นะฮะ มันก็ไม่แจ่มแจ้ง ไม่ว่าจะเป็นความตระหนี่ทางด้านทรัพย์ทางด้านความรู้นี่เป็นต้น แล้วก็พระเจ้าทรงพยากรณ์ว่า ตัณหา เป็นเครื่องฉาบทาโลกไว้ นะตัณหาคือความทะยานอยาก เป็นเหตุเกิดแห่งทุกข์3อย่าง คือกามตัณหาความทะยานอยากในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางกาย ภวตัณหาความอยากเป็นอย่างนั้นอยากเป็นอย่างนี้ แล้วก็วิภวตัณหาความไม่อยากเป็นอย่างนั้นไม่อยากเป็นอย่างนี้ นี่แหละตัณหาเนี่ยเป็นเครื่องฉาบทาโลกไว้ ก็คือเคลือบนะ เอาไว้นะเพราะเมื่อ ถูกตัณหาหุ้มเคลือบเอาไว้ มันก็ ทำให้ผู้นั้น มีความทะยานอยาก นะใจมันก็คิดผิดเห็นผิดรู้ผิด แล้วเวลาพูดก็พูดผิดเวลาทำก็ทำผิด นะเมื่อตามคนอื่นก็ตามผิดผิด พอเป็นผู้นำเขาก็นำเขาผิดผิดนี่เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็ทรงพยากรณ์ว่าทุกข์เป็นภัยใหญ่ของโลกนั้น นะทุกข์นั้นก็ ทรงแสดงไว้ในธรรมจักกัปปวัตตนสูตรเช่น เกิดแก่ตายพลัดพรากจากสิ่งที่รักประสบกับสิ่งที่ไม่รักไม่ชอบใจปรารถนาสิ่งใดไม่ในสิ่งนั้น แล้วก็โดยรวบยอดคือความยึดมั่นคืออุปทานในเบญจขันธ์นะก็คือตัวเรา หรือตัวบุคคลอื่นเนี่ยนะตัวเราเนี่ยมันมีเบญจขันธ์ คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นี่ทรงแสดงว่าเป็นทุกข์ ทีนี้ อชิตามานพก็ได้ทูลถามต่อมาอีกว่า กระแสทั้งหลายย่อมไหลไปในอารมณ์ทั้งปวง อะไรเป็นเครื่องกั้นกระแสทั้งหลาย ขอพระองค์จงตรัสบอกเครื่องกั้นกระแสทั้งหลาย กระแสทั้งหลายอันบัณฑิตย่อมปิดได้ด้วยธรรมอะไร ในปัญหานี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตรัสพยากรณ์ไว้ว่า อชิตะ สติเป็นเครื่องกั้นกระแสในโลก เรากล่าวสติว่าเป็นเครื่องกั้นกระแสทั้งหลาย กระแสเหล่านั้นอันบัณฑิตย่อมปิดได้ด้วยปัญญา นะฮะ พระพุทธพจน์ตรงนี้นี่สำคัญมากเลย นะฮะทรงแสดงไว้ชัดเจนว่าสติ คือความระลึกได้เนี่ยเป็นเครื่องกั้นกระแสในโลก นะ และกระแสเหล่านั้น บัณฑิตเนี่ยจะปิดได้ด้วยปัญญา เพราะฉะนั้น ในการศึกษาสัมมาปฏิบัติเนี่ย เราต้องอาศัยทั้งสติและปัญญา สตินั้น และปัญญาด้วย ท่านพระธรรมเสนาบดีสารีบุตร อัครสาวกเบื้องขวา ได้อธิบาย ปัญหานี้ เอาไว้ ซึ่งก็มีปรากฏอยู่ใน ขุททกนิกายจุลนิเทศ พระไตรปิฎกเล่มที่ 30 ขอนำความโดยสรุปมา อ่านให้ฟังแล้วก็จะอธิบายเพิ่มเติม คำว่ากระแสคือตัณหาทิฏฐิกิเลสทุจริตและอวิชชา นะฮะกระแสที่อชิตมานพ ทูลถามพระเจ้าเนี่ย พระธรรมเสนาบดีสารีบุตรก็อธิบายว่าก็คือตัณหาความทะยานอยากทิฏฐิความเห็นโดยเฉพาะเป็นมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดนะ กิเลส แล้วก็ทุจริตความประพฤติชั่วหรือไม่ดี และอวิชชาความไม่รู้นี่ อันนี้พระธรรมเสนาบดีสารีบุตรนะฮะ แสดงไว้ว่าเป็นกระแส ส่วนสตินั้น พระธรรมเสนาบดีสารีบุตรได้อธิบายไว้ว่า สติในปัญหานี้ก็คือความตามระลึก ความระลึกเฉพาะ ความระลึกความทรงจำ ความไม่เลื่อนลอย ความไม่หลงลืม สตินทรีย์สติสัมโพชฌงค์ เอกายนมรรค นะ คำสุดท้ายเนี่ยสำคัญ ที่พระธรรมเสนาบดีสารีบุตร ท่านอธิบายว่าสติ นะฮะมีหลายอย่างแต่คำสุดท้ายคือเอกายนมรรค เอกายนมรรคในที่นี้เนี่ยก็คือสติปัฏฐานสี่ ที่พระเจ้าตรัสไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตรนั่นละว่า สติปัฏฐานสี่นั้นเป็นเอกายนมรรค เพราะฉะนั้น การเจริญสติที่สมบูรณ์ ต้อง มีสติเป็นไปในกายเวทนาจิตธรรม สมบูรณ์ในที่นี้คือหมายความว่าพัฒนาขึ้นตามลำดับตามลำดับ จนเป็นพระอรหันต์ ชำระกิเลสเหตุแห่งทุกข์เป็นสมุจเฉทประหารอันนั้นละ พระอรหันต์นั่นละเป็นผู้มีสติที่สมบูรณ์ ส่วนปัญญานั้นพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรท่านก็ได้อธิบายเอาไว้ว่า ความรู้ทั่ว กิริยาที่รู้ทั่ว ความไม่หลง ความเลือกเฟ้นธรรม สัมมาทิฏฐิ คำสุดท้ายคือสัมมาทิฏฐิ นะความเห็นชอบ อันนี้สำคัญนะ เพราะ ใน มหาสติปัฏฐานสูตร พระเจ้าทรง อธิบายสัมมาทิฏฐิไว้ ก็คือการ เจริญอริยสัจสี่ นะได้แก่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค แล้วก็ สัมมาทิฏฐินี้ก็สงเคราะห์เป็น ปัญญา หรือวิปัสสนาด้วย นะเพราะฉะนั้นสติ คือการเจริญสติปัฏฐานสี่ เพื่อพัฒนาสติให้สมบูรณ์ จะได้เป็นผู้ที่มีความระลึกมีความทรงจำไม่หลงลืม นะในคำที่พูดการกระทำ นะ ในอดีตปัจจุบันได้ดี และเมื่อมีสติดี นะก็จะทำให้ประคับประคองใจให้อยู่ในโดยเฉพาะในอารมณ์ของมหาสติปัฏฐาน นะฮะก็คืออารมณ์ของพระกรรมฐานนี่ดีๆและถ้ามีปัญญาเข้ามาประกอบนะฮะ โดยเฉพาะปัญญาที่เห็นอริยสัจสี่ นะโดยเฉพาะตัวทุกข์เนี่ย เมื่อเห็นแจ้งในทุกข์ว่าการเวียนว่ายตายเกิด นะฮะซึ่งเป็นไปตามกรรมนั้นเป็นทุกข์อย่างไร เช่นเห็นว่าการกระทำอกุศลกรรม นะฮะ ก็จะเกิดการปรุงแต่งเรียกว่าอปุญญาภิสังขาร ไปเกิดอยู่ในทุคติ เช่นเปรตสัตว์นรกอสุรกายสัตว์เดรัจฉานอย่างไร หรือการประกอบกุศลกรรม ก็มีการปรุงแต่งเรียกว่าปุญญาภิสังขาร ถ้าเป็นการปรุงแต่งในระดับมนุษยธรรมก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ถ้าเป็นระดับเทวธรรมก็ไปอุบัติเป็นเทพบุตรเทพธิดาเป็นต้น พอปัญญาเห็นอย่างนี้เนี่ย นะฮะก็จะทำให้สตินั้นแก่กล้าขึ้นคือจะระงับยับยั้งชั่งใจ ได้เร็วเพราะเห็นแล้วว่าโอ้ โทษของการประพฤติอกุศลกรรมเป็นอย่างไร แล้วก็ คุณ ของการประกอบกุศลกรรมนั้นเป็นอย่างไร และเห็นหนทางที่จะศึกษาสัมมาปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์เช่นการเจริญในโพธิปัจจยธรรม37ประการนั้นเป็นอย่างไรตามที่เป็นจริง เพราะฉะนั้นนี่แหละ สติและปัญญานะฮะจึงมีความสำคัญมาก ต่อการศึกษาสัมมาปฏิบัติและต่อการดำเนินชีวิตประจำวันด้วย นะฮะทีนี้พูดถึงการดำเนินชีวิตประจำวันหน่อย คนที่จะดำเนินชีวิตประจำวันให้ประสบความสำเร็จ ไม่ไปสู่ความเสื่อมหรือล้มเหลว ต้องใช้สติและปัญญานี่อย่างมากเลย นะสตินี่ ระลึกได้ก่อนคิดพูดทำ ถ้าสติเผลอไปก็มีรีบมีสัมปชัญญะ ขนาดคิดพูดทำสัมปชัญญะคือความรู้ตัว แล้วมีปัญญาพิจารณาให้เห็นบาปบุญคุณโทษทางเจริญทางเสื่อมอะไรที่เป็นแก่นสารสาระเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ตามที่เป็นจริง เมื่อปัญญาแยกแยะได้สติมันก็จะระงับยับยั้ง เรื่องที่ไม่ดีได้ ก็จะทำให้การดำเนินชีวิตเนี่ย ไม่ประมาทนะฮะ ทีนี้ ในเรื่องของสตินั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้ตรัสสรรเสริญเอาไว้ว่า สตินั้นจำต้องปรารถนาในที่ทั้งปวง อันนี้ก็มีปรากฏอยู่ในอัคคิสูตรสังยุตตนิกายมหาวารวรรคเป็นพระไตรปิฎกเล่มที่ 19นะขออัญเชิญพุทธพจน์มาอ่านให้ฟังว่า สตินจะขวาหังภิกขเว สัพพัตถิกังวทามิ ซึ่งแปลเป็นสยามภาษาว่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าสติจำต้องปรารถนาในที่ทั้งปวง นะในที่ทั้งปวงก็คือในกิจทุกอย่างเลยนะเราจะทำอะไรนั้นเราต้องมีสติ พระพุทธโฆษาจารย์ซึ่งเป็นพระอรรถกถาจารย์ ได้อธิบายพุทธพจน์ ข้อนี้เอาไว้ นะคือในเรื่องของสติเนี่ยละ ก็มีปรากฏอยู่ในคัมภีร์ปกรณ์วิเศษวิสุทธิมรรค นะฮะ ว่า สติพระผู้มีพระเจ้าตรัสว่า เป็นคุณชาติจำปรารถนาในที่ทั้งปวง เพราะเหตุไร เพราะจิตมีสติเป็นที่อาศัยไป และสติมีการรักษาเอาไว้ได้เป็นเครื่องปรากฏ การยกและการข่มจิตเว้นสติเสียหามีได้ไหม เพราะฉะนั้นสติกับปัญญานี่สำคัญมากๆเลย นะในการที่จะศึกษาสัมมาปฏิบัติให้ได้ผลดี ท่านสาธุชนผู้สนใจในการศึกษาสัมมาปฏิบัติ เมื่อ ได้ข้อมูลตรงนี้แล้วก็ นะเอาไปประยุกต์ใช้ ไปปรับให้เหมาะสมกับ จริตอัธยาศัยของตนเอง แล้วก็ อยากจะแนะนำ คติธรรมที่หลวงปู่สดท่านสอนลูกศิษย์เอาไว้ว่า ประกอบเหตุสังเกตผลทนเอาเถิดประเสริฐนัก เพราะนั้นจะทำอะไร นะก็เช่นการเจริญภาวนานี้ประกอบเหตุทำอย่างนี้แล้วสังเกตผลดูเป็นยังไงนะอดทนไว้ นะแล้วก็ถ้ามันไม่ได้ก็แก้ไขปรับปรุงไปถ้ามันได้แล้วก็พัฒนาให้ดีๆขึ้นไป รักษาไว้ไม่เสื่อมท่านจึงบอกว่าประเสริฐนัก เพราะฉะนั้นธรรมะในครั้งนี้ก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อท่านสาธุชนก็ขอยุติธรรมะไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ท่านสาธุชนทุกท่านเจริญพร